สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่รถขุดลูกครึ่งพี่น้อง โอ้ ถอยใกล้ไปพี่น้อง Develon by Doosan dx220a 1.2 คิวนะครับนะ bucket ของเขา ใหญ่มากครับ6 ฟันเนี่ย ไม่ใช่1 คิวนะ เท่าที่ดูแล้วน้องบักเอฟจริง อ๋อ จัดให้ชุดใหญ่เลย อ๋อดินนี่ พูดถึงดินนี่เที่ยวละพันยังซื้อเลยพี่น้องเอาไปปลูกทุเรียนได้ครับนะ โอ้ดินสวยมาก สวยที่สุดในประเทศไทยเลย นะครับ ว่าจันทร์สวยนะเจอตรงนี้เข้าไปเนี่ยย่อมครับ งามมิลี สุดๆไปเลยครับ เอา ออกตัวได้4 ล้านมีทอนเยอะครับ เอา โอ้ เคลียร์หินเอาก่อน ไฟท้ายไม่มีแต่มีไฟบนครับนะ โอ้ มาแล้ว Isuzu Deca FXZ 270 ดูบันท้ายเขาหน่อย โอ้ยังเท่น้องเครื่องยนต์6 สูบครับ ดูซาน174 พลังม้านะครับ ที่วัดรอบเครื่องน่าจะ 2,000 รอบต่อนาทีนะ มีลายไปปิ้งให้พร้อมแต่คันนี้เหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้นะ อ๋อ ใส่ไปน้ำวะโอ้ ใส่หินไปด้วยครับ โอ้เครื่อง เบาดีมากครับปั๊มไม่มีดังเลย อ๋อ6 ล้อทางนู้นก็วิ่งกันไปครับนะร่วมด้วยช่วยกัน เดี๋ยวฝนตกมาจะยุ่ง ต้องรีบ เอาดินออกให้เยอะครับเพื่อเก็บกักน้ำใช้อุปโภคบริโภคในอนาคต ปัจจัยคนมนุษย์เราอะขาด ปัจจัย4ปัจจัย5เดี๋ยวนี้ปัจจัย5ปัจจัย6แล้วเนาะ ขาดรถยนต์ก็ขาดไม่ได้นะ <laughs> นะครับ เลยเพิ่มปัจจัย4ปัจจัย5 อาหารเครื่องดื่มอาหารน้ำนี่ไม่ได้นะน้อง น้ำนี่ขาดไม่ได้นะ ไม่ได้อาบน้ำ7 วันนี่เรียบร้อยเลย ไม่ได้ดื่มน้ำไม่อาบน้ำไม่เป็นไรน้องไม่ได้อาบน้ำ7 วันนี่ ไปบ้านเก่าเลย ถ้าไม่ได้ดื่มนะดื่มน้ำ มันถือว่าสำคัญมากครับ คนเราต้องดื่มน้ำเยอะๆอย่างน้อยก็8 ลิตร ไม่ใช่8 แก้วนะ8 ลิตรเนาะ เฮ้ยใช่หรือเปล่า <laughs> พูดไปเรื่อยนะ ป๋าชาติเจริญทรัพย์เนี่ย Develon by ดูซานไหมน้อง ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China 4 ล้านมีทอนเยอะครับ โอ้จัดเต็มอุ้มเลย สีส้มครับ โอ้ ช้าแต่ชัวร์ สุดยอดดี อุ้ยมักแต่บุ้งกีเพิ่นโอ้ดินนี่สวยมากเลย ชั้นล่างมีลูกรังด้วยครับ สมรรถนะไม่ธรรมดานะ คักคักคัก เอาหล่นก็หล่นไป <laughs> เอาขยับนิดนึงครับ มีไหลไหม ลากขึ้นไปครับ มีลั่นครับมีลั่นเลย หลอดไฟ1 2 3 4 1 2 3 4เดี๋ยวนับก่อนพี่น้องฝั่งนี้มีไหม4มีแค่4นะข้างหลังอีก1เป็น5ครับนะ โอ้ ยังไม่พอเหรอ <laughs> จังจังจัง อ๋อ ใส่จะเจอแม่หิน จัดไป <laughs> โอ้ ไหวไหมพิทิศ โอ้โหจังจังจัง เอาแค่6 นาทีโอ้โชเฟอร์ลงมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้รถดำเอาอะไรมาให้นะ เอาเครื่องดื่มอ้าวลุยต่อพี่น้อง <laughs> เจอแม่หินครับ อ๋อ ไม่ใช่แม่รังนะ แม่หิน โอ้ บุ้งกี๋นี่สร้างจาก น่าจะผลิตที่บึงโสมครับนะ นี่ถ้าเจอหินก็จะทำงานช้าหน่อยครับ ต้องคัดออกก่อน รถดำมาเลย หกล้อครับนะ โอ้ วิ่งปากบ่อพี่น้อง ไม่ไกล เอ้ย เบิ่งหน้าดินด้วยนะ โซนแอฟริกาแขกจะชอบมากครับ ดูซานนะ รถขุดดูซานครับนะ ชอบครับ โดยเฉพาะ LCA นะ 225 LCA นี่มักหลาย สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ Develon by ดูซานก็จัดไปครับนะ ตรงข้าม ม.กรุงเทพฯ พี่น้อง โอ้ warehouse ด้วยว่าคลังเขาเลยนะ <laughs> ดงเขาเลย เอา ฝาท้ายหลุดครับ โอ้ ดูเขาตั้งลำ โอ้ มาสุดยอด โอ้ เดี๋ยวไปช่วยใส่ก่อน ไปช่วยใส่ไฟท้าย ไฟท้ายหลุดครับ จบด้วย Develon by ดูซานนะพี่น้อง DX220A-2 หกสูบไดเรกครับ ฝาท้ายหลุด ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ